นายแพทย์เอกชัยเพียรศรีวัชราผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมสุขภาพและโฆษกกรมอนามัยได้กล่าวว่าจากกรณีที่มีการนำเสนอข่าวการให้บริการของร้านซูชิที่จังหวัดเชียงใหม่ที่มีลักษณะของการเสิร์ฟตรงถึงที่ให้ลูกค้าสามารถนั่งกินอาหารในรถยนต์ส่วนตัวได้นานเป็นระยะเวลา สอง ชั่วโมงซึ่งถือว่าเป็นการปรับตัวของร้านอาหารภายหลังที่ได้มีการกำหนดให้จังหวัดเชียงใหม่เป็นหนึ่งในหกจังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุดที่ศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือสบค มีการบังคับใช้มาตรการต่างๆอย่างเข้มงวดหนึ่งในนั้นคือการให้ร้านอาหารจำหน่ายเฉพาะซื้อกลับไปกินที่บ้านหรือที่อื่นและห้ามนั่งกินในร้านซึ่งถึงแม้ว่าทางร้านดังกล่าวจะมีรูปแบบการสั่งอาหารโดยใช้วิธีการสั่งผ่านแอปพลิเคชันและ คิว อาร์ Code พร้อมทั้งมีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และจำกัดจำนวนลูกค้าในแต่ละรอบด้วยแต่การกินอาหารในรถพร้อมกันในลักษณะนี้อาจมีความเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า ได้เนื่องจากไม่ทราบได้ว่าผู้ที่มาอยู่ในรถนั้นเป็นสมาชิกในครอบครัวที่อยู่บ้านเดียวกันหรือไม่ หรือเป็นการรวมกลุ่มคนจากหลากหลายพื้นที่มาอยู่รวมกันในที่แคบ ห่างกันไม่เกิน หนึ่ง เมตร ซึ่งโดยทั่วไปแล้วรถยนต์ขนาดเล็กจะมีความห่างกันอยู่เพียงแค่ ห้าสิบ เซนติเมตร เป็นเหตุให้อากาศภายในถ่ายเทไม่ดีเท่าที่ควร และใช้เวลากินนานพอสมควร อีกทั้งขณะกินยังจำเป็นต้องถอดหน้ากากออกทำให้มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้รวมทั้งการไม่ปฏิบัติตามกฎกรณีที่เป็นพื้นที่กฎบังคับเรื่องของการสวมหน้ากากอนามัยออกนอกเคหสถานมากกว่า สอง คน ซึ่งถึงแม้ว่าจะมาจากบ้านเดียวกันก็อาจถูกปรับได้ ดังนั้นนะคะเพื่อความปลอดภัยในช่วงเวลานี้จึงขอให้ประชาชนใช้วิธีการซื้อกลับไปกินที่บ้านหรือสั่งอาหารแบบ Delivery แทนเพื่อลดการออกนอกบ้านหรือการรวมตัวกันโดยไม่จำเป็นและเมื่อสถานการณ์โควิดในพื้นที่มีแนวโน้มที่ดีขึ้นก็จะมีมาตรการควบคุมต่างๆที่อาจจะมีการผ่อนปลนให้นั่งกินในร้านได้อีกครั้งแต่อาจจะมีในเรื่องของการจำกัดผู้ใช้บริการซึ่งก็ถือว่าขอความร่วมมือทุกคนจะต้องช่วยกันเพื่อลดความเสี่ยงของโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ